สวัสดีค่ะ จากช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนนะคะ วันนี้คุณแรมโบ้จะทำอาหารเยอรมันนีค่ะ ก็มีสนิทเซนที่เราซื้อมาสำเร็จนะคะ แต่ว่าเราต้องมาทอดค่ะ มาดูว่าคุณแรมโบ้เขาเตรียมจะอบมันฝรั่งมีส่วนผสมอะไรบ้างจ้า ก็อ่ามันฝรั่งนะคะ potatis เอ่ออูดค่ะชีสนะคะ มันฝรั่งต้มใส่เกลือ จากนั้นเขาก็มาบี้บี้แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เขาใส่กระเทียมบดเข้าไปนะคะ กระเทียมบดตามด้วยชีสหรือว่าอูดค่ะ จากนี้เดี๋ยวคุณแลมโบ้จะเอาเข้าเตาอบจ้ะ
Hela köttpaj.
โอเค เอ่อ ก็ในขณะที่คุณแลมโบ้รอเตาอบ วอร์มเตาอบอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวผักกาดหอมจะไปทอดสนิทเส้นในมุมครัวไทยเล็กๆจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมจะทอดนี่นะคะ สนิทเส้นค่ะ เหลืองแต่ว่าทำไมมันเงียบดีจัง <laughs> คิดว่าเตาไม่ร้อน แอบเหลืองค่ะ
Är färdiga.
แอบแฟดิส
Mm.
ย่าตอนนี้มันฝรั่งของคุณแรมโบ้สุกแล้วค่ะ โอ้ย เหลืองแล้วพ่อ ถือจานรอแล้วเหรอ <laughs> ถัก ถักชอมิเกะ
Varsågod.
อืม
Vänta, man ska salta och peppar.
โอ้ย หอมจังเลย ลูกตะกอดแอนเซกลิง หอมจังเลย เมนูนี้อร่อยค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับข้าวคั่วนะ เขาเรียกสเตอร์เบิร์ดนะคะ สเตอร์เบิร์ด เหมือนหัวลำอย่างนั้นแหละค่ะ เนี่ยเขาจะ
Mm. Ja, ja.
เอามาคลุก คลุก
Va?
สเตอร์เบิร์ด
Mm.
อื มอืม
Ja, ja. Visst är det, det är panering.
Panering
Panering.
Panering <laughs> คือคล้ายๆกับหัวรำอะค่ะ ที่ที่มันเหลืองๆเนี่ยนะคะ หอมมาก Luktar gott älskling
Det är wow.
อย่าว้าว <laughs> โอ้ย มันฝรั่งเข้าสุกแล้ว Vänta lite สนิทเส้นของเราทอดด้วยเนยนะคะ นี่เหลืองๆเลย นี่นะคะ Färdigt en stycken älskling
Ja.
จ้ะสุกอันนึงแล้วมารับได้เลยค่ะนี่นะคะของคุณแรมโบ้ค่ะ มันฝรั่งหอมมากอุ้ย Luktar gott älskling
Inte gömma.
<laughs> นี่ดูสิ ใส่อะไร โอ้ย
Lägga på.
อืมตะมุตะมิ นี่นะคะดูมันฝรั่งคุณแรมโบ้ลืมบอกว่าผมใส่น้ำมันมะกอกด้วยนะคะ ต้มมันฝรั่งใส่เกลือค่ะ เอาน้ำมันมะกอกโรยๆใส่กระเทียมบดลงไปค่ะ แล้วก็เอาเนย เอ้ย เอาชีสโรยหน้าแล้วเข้าเตาอบจ้ะ สุกออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ Tack så mycket älskling
Varsågod.
อืม ตกลงว่าจานที่ทำจานแรก แกให้ผักกาดหอมค่ะ <laughs> แกก็เลยบอกว่าแกจะทำอีกจานหนึ่ง ก็ขอบคุณขอบคุณ Tack så mycket
Varsågod.
มะนาววาง แล้วก็ใส่เหมือนน้ำสลัดอะค่ะ Visa lite Vad heter det
Chili bearnaisesås.
ฮะ
Chili bearnaisesås. Det är bearnaisesås.
อ๋อ chili bearnaise
Mm. De säger förkortning B A.
นี่นะคะ ตามด้วย Vad heter det
Capri, Kapris.
ฮะ
Det är kapris.
Kapris
Kapris.
อ๋อ
Kan läsa nu.
อืม ตามด้วยนี่นะคะ เปรี้ยวๆ ดองๆ ค่ะ อ่านเอาค่ะ
Så.
นี่เลยค่ะ จานของคุณแรมโบ้นะคะ น่าทานมาก อาหารเยอรมนี แต่ว่าอยู่ที่ครัวสวีเดนค่ะ จานนี้ของหอมเอง ไปค่ะ ทานกันค่ะ เพื่อนๆ
Varsågod älskling, kom nu, mat färdig.
Tack så mycket
Ja.
แกบอกว่า Varsågod älskling nu mat färdigt
Ja.
Varsågod
Ja, tack.
Börja
Nej.
เริ่มก่อน เริ่มก่อนเพราะ
Upp.
น่าทานมาก Ser gott ut älskling
Det är nog jättegott.
อย่า
Aroj mac mac säkert.
ย่ออร่อยมาก ๆ อยู่ แล้ว
Eller mac mac mac. Oh.
ฮะ
Titta. Sen lite så här så. Mm. Mm. Wow.
ว้าว
Mm. Skål.
โก้น
Oh.
อ๋อ
Perfekt.
perfect ค่ะนุ่น
Mm. Ah, men mycket
อืม
Swadikap.
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันจ้า โอ้โห jättegullig สวัสดีครับ
Klart.
<laughs> ดุกติก
Gullig.
เก่งมากจ้ะที่รัก โอ้ย มือไหน มีความสับสนกับการจับส้อมและช้อนอย่างมาก หอม
Det var väldigt gott.
อื้อหือ
Det går att äta.
กรอบ อร่อย Jättegott อันจริง
Mm.
Potatis มันฝรั่ง อือหือมันมันฝรั่งชนิดนี้คุณแรมโบ้ไม่ได้ปอกนะคะ ทั้งเปลือกค่ะ ไม่มีสะดุดลิ้นเลยค่ะ เขาเรียกว่าละลายในปาก
Mm. Gott,
มะนาวเอาไว้ก่อน ยังไม่ตัดรส <laughs> เพราะว่าไอ้ลูกเล็กๆนี่มันเปรี้ยวอยู่แล้ว โอ้ my god เสียงกรอบนะคะ กรอบไอตัวสเตอร์เบิร์ดเหมือนกับหัวหัวลำอ่ะ
Potatis kunde varit lite mer salt.
หืม Lagom älskling.
Tycker du?
Ja
Säkert.
Ja <laughs> แกบอกว่ามันฝรั่งนี่มันขาดเกลือไปหน่อยไหมผักกาดหอมบอกว่า lagom lagom ก็คือพอดีค่ะ แกบอก säkert คือจริงไหม <laughs> อ้าว ลืมเอาชุด เอ่อ ลืมเอาชุดแม่ครัวออก อือหือ
Hämta lite kapris.
หืม
Hämta kapris. Burken.
Perfect älskling.
Mm.
Perfect kanonbra jättegott. อืม อร่อยจนลืมใส่ไอ้สลัดค่ะ ไกลหน่อยนะคะ มุมกล้องไกลนิดนึงเพราะว่าจะได้สองคนค่ะ บ้านเราไม่มีมุมกินข้าวหรอกค่ะ ไม่มีมุมรีวิวสวยๆหรอกค่ะ แล้วก็ จัด มุมลกๆนี่แหละ <laughs> อืม
Hämta bearnaisesås och, och kapris. Ja, jag ser.
โอ้ så god อ่ะ
Tack så mycket, älskling.
Varsågod.
De var god, bara ber.
จ้า
Gillar kapris. Det är gott.
อืมแต่แบสกุก
Ja, skogsbär.
สกุกแบ
Mm.
<laughs> คือผลไม้ในป่า
Nej, Mose, sån, vad heter det? Mm. Ser allt som rosévin.
อืม อืม โอ้ย อร่อยเหลือเกินนี่ ทั้งเปลือกนะคะ แต่ไม่สะดุดลิ้นเลยค่ะ เนียนไปกับเนื้อ
Mm. Börjar göra såna
อืม
potatis.
อืม
Man kan ju göra med nypotatis också.
อืม ลืมใส่ไอ้น้ำสลัดเลยค่ะ อร่อยจนลืมใส่หยอกเริ่มแหละ
Vad?
แต่อาร์ติกอตแอนด์จริง
Mm. Vi klarar oss.
อืม
Ja, vi klarar oss idag, va? Kanske blir mätt.
ฟานตาสติก
Mm. Oh, nu det var lite
โอ้ย
chili.
Jaså.
Mm. Mm. Gott.
อืม
Det blir bra.
Ja, tack.
Det löser sig.
แปลก ฝรั่งทำไมเขาไม่ใช้ช้อน <laughs> กินเกลี้ยงยิ่งกว่าใช้ช้อนอีกนะ
Det blev perfekt stekt också. Snitt.
อืม
Det gjorde det bra.
Perfekt kanon bra.
Mm. Tittar snart ätit upp all
ฮ่า
sås. Mm. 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 Ta lite kapris till.
อืม
Mm.
Snäll du är.
Ja, klart det. Laga mat och allting.
อ๋อบอกว่าขอบคุณมากที่รัก
Måste äta. Mm.
อืม Tack så mycket ขอบคุณค่ะ
Varsågod.
อืม
Kopp, kopp.
ขอบคุณค่ะ โอ้ varsågod ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
Varsågod ไม่เป็นไรครับ
ไรครับ
อย่า
ไม่เป็นไรครับ
ยับ
Mm. Varsågod.
อืมโอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
Mm.
Fantastic Jättegott.
Mm. Mm. Va?
Varsågod อ่ะอันสกิ
Varför?
Ja, dela.
Mm. Du delar.
อืม dela lite. แบ่งกันนิดหน่อย
Hämta en potatis till dig.
Vill du ha
Mm.
ฤดูหนาวก็กินเยอะๆค่ะ ไขมงไขมันค่ะ พวกนมเนย จะได้มีภูมิต้านทานภัยหนาวค่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงฤดูร้อนแล้ว ฤดูร้อนก็ออกกำลังกายทำรั้วทำสวนค่ะ หุ่นก็จะลดลงบ้างเนาะ <laughs> เพราะว่าเราได้ออกกำลังกายในฤดูร้อนค่ะ ทำรั้วทำสวน มันฝรั่ง
Kolla den här, snart färdig. Åh.
อือหืออาจทะลุ
Åh. Mm. Kolla. <laughs> Mm. Ja. Åh.
อูดก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปค่ะ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองด้วยนะคะค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า